สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับกับการ อัปเดตนะครับ หางนะครับของเจ้าสองนะครับ วันนี้ก็คือ หลังจากที่โดนเหยี่ยวเข้าไปนะครับสำหรับ เจ้าสองก็ อาการก็ ปกติดีนะครับ ไม่ได้ มีว่ากลัวว่าอะไรนะครับ ปกติทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาดู หางของเขานะครับว่า ตอนนี้ยาวถึงไหนแล้ว นะครับ จริงๆแล้วนี่คือ เอาออกก็ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นคือหางมันจะหลุดนะครับ เพราะว่าหางมันยัง ไม่สุดนะครับ ตอนนี้ ก็ขึ้นเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ เจ้าสอง นะครับ ดูครับเดี๋ยวตอนเช้า นี่นะครับดูหางนะครับ นี่คือประมาณ 22 วันพี่น้องเนี่ยหางนะครับหางเจ้าสอง22 วัน นี่ครับก็ยาวประมาณนี้แหละครับ ยัง ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าออกไปก็กลัวหางมันหลุดนะครับ เพราะว่าหางมันยังอ่อนอยู่ นะครับ ก็เลยต้อง พักก่อนนะครับ เหลือเส้นเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเส้นที่ยาวที่สุดนี่แหละครับ นี่ เหลือเส้นเดียวนอกนั้นหลุดหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าสองได้หางใหม่ครับ <laughs> ครับ22 วันนะครับ เป็นเดือนนู่นแล้วครับผม กว่าจะ สุดนะครับ ชอบแดดนะครับเจ้าสองเป็นนกที่ชอบแดดมากนะครับ ความสุขของเขาเลยนะครับได้ตากแดดนกทุกตัวแหละครับอย่าให้ ขาดแดดนะครับ ผมไม่ได้เอาเขาออกครับช่วงนี้เพราะว่า หางนะครับก็ไม่อยากไปรบกวน นะไม่อยากไปรบกวนเขาก็ให้เขา อยู่อย่างนั้นนะครับวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตนะว่าใกล้จะได้ เข้าพเนียดหรือยังนะครับใกล้จะได้ออกไล่ออกอะไรอีกหรือยังนะครับ สำหรับเจ้าสองก็ ปกติดีนะครับทุกอย่างเลย นะครับ เล่นอะไรปกติ นี่แหละครับนกที่มัน คุ้นชินกับเราแล้วนี่คือ มันจะไม่กลัวเรา นะครับมันจำเจ้าของมันได้นะครับ ถ้าเกิดเจ้าสองเปลี่ยนที่ไปใหม่นี่ก็ ไม่อย่างนี้นะครับเจอเจ้าของใหม่ก็จะดิ้นอาจจะ มันเป็นธรรมดาครับ ตอนผมกับเจ้าสองนี่คือรู้ใจกันแล้ว นะครับมองหน้าก็ รู้ตารู้ใจกันนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับนกที่ โดนเหยี่ยวหรือโดนกระปูดเข้านะครับ ถ้านกมันไม่ได้บาดเจ็บอย่างหนักนี่คือ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าอยู่ในป่าเขานี่เขาก็โดนอยู่แล้วครับโดนไล่โดนอะไรประจำอยู่แล้ว นะครับ เขาจะเป็นศัตรูอะไรกันอยู่แล้วครับตรงนี้เขารู้กันอยู่แล้ว นะครับเมื่อเขาปลอดภัยเขาได้ กลับมาบ้านหรือว่านกป่าเขารอดเขาก็ปกตินะครับปกติทุกอย่าง นะครับแต่ในเคสที่ นกที่มันกลัวพวกเหยี่ยวพวกอะไรคือ มันโดนบ่อยเกิน นะครับพี่น้องโดนบ่อยเกินโดน เหยี่ยวเข้า3 ครั้ง 4 ครั้งอย่างเงี้ยนะครับผม พวกนั้นนะก็คือ ใจก็เริ่ม 50-50 แล้วทีเนี้ยนะครับ พอหลังจากนั้นก็ เริ่มแล้วครับมีอาการนะครับ แล้วก็การเข้าตีด้วยนะครับ นี่คือ ตอนนั้นคือเจ้าสองนี่ตอนผมเอาลงจากต้นไม้นี่พี่น้องเอ้ย นะครับร้องอึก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 ลงมาเลยนะครับ คือเหยี่ยวมันก็ร้องนะครับร้องตอนที่มันติดพเนียดนะครับ เจ้าสองนี่ร้องอึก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 ลงมาตามเลยนะครับ คงจะติดนานแล้วนะครับคงจะติดนานจริงๆนะครับก็ ปกตินะครับดูหางครับนี่แหละ นะครับ20 กว่าวันนะครับนี่ ก็ยังต้องพักอีกต่อไปครับพี่น้อง ลงหางให้ สุดนั่นแหละนะครับค่อยว่ากัน หางหักดีกว่าหางหลุดนะครับ <laughs> ให้มันหักดีกว่านะครับถ้าเกิดเอาไปใส่ตอนนี้อาจจะหลุดก็ได้ นี่นะครับ ถือว่าได้พักยาวเลย นะครับ สำหรับ เจ้าสอง ก็รู้สึกอุ่นใจนะครับนกได้ อยู่กับ คนนะครับ <laughs> แต่สายต่อพะเนียดนี่เขาจะไม่ให้นกเล่นคน นะครับเขาจะไม่ให้เล่นคนเลยนะครับโดยเฉพาะผม นะครับถ้าจะมีอาการมาคูใส่คนนี่ผมจะ ตบกรงเลยนะครับ ตบกรงให้ตกใจไปเลย นะครับไม่ให้ มาคูใส่คนแน่นอนนะครับแล้วตัวไหนที่กำลังจะคูใส่คนนี่แยกเลยครับแยกไปไว้นู่นหลังบ้านนะครับ ไม่ให้เห็นคนเห็นอะไรเลยให้หลบอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ เอาประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับมา อัปเดตนะครับหางนะครับเจ้าสองนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> หาที่สบายๆนะครับเจ้าสอง หาง ครับ22 วัน นะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับก็ จะปล่อยให้เขา อาบแดดไปสักหน่อยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป ครับจะได้ทำคลิปดีๆ นะครับที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับเจ้าสองนะครับไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.